การเกษตรเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหมครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหม ปลูกผัก ปลูกไม้ผล ปลูก ปลูกทุกอย่าง ที่เฮาบ้านเฮาปลูกได้ล่ะครับ เปลี่ยนเป็นเงินสดได้บ่ครับพี่น้อง ก็เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้วันที่เราขายผลผลิตของเราหรือว่าขายสินค้าของเราที่เราแปลมาเป็นผลผลิตครับ จะเปรียบใส่เฮาไปเฮ็ดงานรับจ้างบ่ได้หรือว่าทำงานประจำรายวันรายเดือนบ่ได้ครับพี่น้อง สำหรับคนจะมาทำสวนผสมผสานหรือว่าทำสวนพืชไร่ไม้ผลไม้อยากไม้กินครับพี่น้อง แต่มันคือความยั่งยืนแน่นอนครับสำหรับคนเฮาไปไสบ่ได้หรือว่าหาอาชีพที่รองรับบ่ได้ครับ หันมาทำเกษตรผสมผสานกันครับพี่น้องเด้อ อย่างน้อยเราก็มีกินแหละ เหลือกินก็ไปขายครับพี่น้อง ฝากไว้ครับ ฝากไว้ครับ ครับ ถ้าผมเปรียบเด้อพี่น้องเด้อ เงินสด เงินสดคือเส้นเลือดใหญ่ครับพี่น้อง เงินสดคือเส้นเลือดใหญ่ ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ถ้าเราบ่มีเงินสด เส้นเลือดน้อยก็เป็นโรคซับจาง แต่พืชสวนพืชไร่ผลไม้ครับพี่น้อง ก็เปรียบคือกันกับเส้นเลือดใหญ่เลยครับพี่น้อง ถ้าเราอยากมาเฮ็ดสวนผสมผสานหรือว่าสวนพืชไร่ไม้ผลไว้กินครับพี่น้องกะเปรียบดังเช่นเงินสดได้ กระแสเงินสดได้ ก็คือถ้าเราเหลือกินก็เอาไปขายครับพี่น้อง ถ้าเราจะไปเปรียบเทียบใส่เราเฮ็ดงานรายเดือนรายวันก็บ่ได้ครับพี่น้อง คือทำเกษตร ทำเกษตรเราต้องอยู่กับสวน ผลไม้ออกหมากออกผล เฮากับแปลเป็นเงินสดได้ หรือว่าหลายท่านหลายคนว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเฮ็ดมาแต่ใดบ่เคยร่ำรวยครับ ถ้าพี่น้องคิดจั่งซั้นก็ก็ถูกครับพี่น้อง แต่ปัจจุบันนี้ครับพี่น้อง บ้านเมืองเฮาเศรษฐกิจเฮาบ่คือเก่าครับพี่น้อง ถ้าเฮาจะมาเฮ็ดอาชีพเกษตรผสมผสานก็บ่ได้สายครับ เพราะบ้านเราเมืองเรามันเป็นเมืองเกษตรกรรมอยู่แล้ว อะไรที่มันออกมากมันก็ถูก อะไรที่มันออกน้อยมันก็แพง แต่นับจากนี้ไปครับพี่น้องเด้อ นับจากวันนี้ไป พี่น้องว่ามันจะขาดแคลนอาหารบ่ หรือว่าจะบ่มีอาหารน้อยลงบ่ ก็มีส่วนไปได้ครับ แต่สำหรับเมืองไทยมันก็อาจจะขาดแคลนน้อยอยู่ เพราะว่าบ้านเฮามันปลูกหยังก็ได้กินครับพี่น้อง แต่สำหรับคนที่จะมาปลูกกินต้องใจรักจริงๆเด้อ ต้องใจรักจริงๆ แต่เฮาใจบ่รักก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเราต้องอยู่กับสวนทุกวัน เราต้อง ทำอาชีพสวน บ่แม่นว่า อ่า ทำสวนแล้วเราบ่ได้อยู่เฝ้าสวนหรือว่าจากสวนไปทำงานต่างไกลครับ เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้เราต้องดูแล ลมมาก็หัก อย่างเช่นปลูกกล้วยครับ คือปลูกกล้วยแหละครับพี่น้อง แค่ปลูกกล้วย บางท่านบางคนเอาไปเลี้ยงกล้วยกล้วยปลูกถิ่มไว้เพิ่นว่า ปลูกถิ่มไว้บ่ได้ครับพี่น้อง ปลูกถิ่มไว้บ่ได้เด้อ ปลูกกล้วยเนี่ย เราก็ต้องดูแลครับ ต้องดูแลใส่ใจสักหน่อย แล้วเขาก็จะงามครับพี่น้อง แต่ปลูกถิ่มไว้ก็ได้ซ้ำถิ่มไว้แหละครับพี่น้อง เพราะว่า ผลไม้ทุกอย่างเราต้องดูแล มันจึงจะได้หมากได้ผล ถ้าเราบ่ดูแลก็ ให้เทวดาดูแลให้ ให้ธรรมชาติดูแลให้ มันก็จะบ่ได้ผลผลิตเท่าใดครับพี่น้อง สำหรับคนจะมาทำสวนเด้อ ต้องใจรัก ต้องใจรักเท่านั้น หรือว่าส่วนมากสมัยปัจจุบันนี้ เป็นหยังต้องมีแต่คนสูงวัยหันมาเฮ็ด เกษตรกรรมแบบผสมผสาน หันมาเฮ็ด สวนผสมผสาน ก็เพราะว่า ก็คือความสุขชนิดหนึ่งครับพี่น้องเด้อ คือความสุขชนิดหนึ่ง ที่เราหาซื้อไม่ได้ และก็หายากด้วยสำหรับคนที่จะมาทำเกษตร แบบผสมผสาน เฮ็ดให้ได้ เฮ็ดให้มากได้ผล หรือว่าอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง คน คนที่เกษียณแล้ว เพิ่นมีเงินเก็บอยู่แล้ว เพิ่นก็หันไปเฮ็ดโคกหนองนากันหลาย เพราะว่า ถ้าผมเปรียบกะ ความสุขทางใจก็แม่นครับ แหล่งอาหารก็ใช่ เพราะว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเด้อ สำหรับโคกหนองนา บนโคกก็มี ผลหมากรากไม้ ให้เฮาได้กิน หรือว่าผู้ขยันกว่านั้น เพิ่นก็ปลูกผักสวนครัว ทำเป็นเงิน มีพ่อค้าแม่ค้ามารับตลอด ก็เฮ็ดได้ครับ สำหรับคนจะเฮ็ดใหญ่เฮ็ดน้อย แล้วแต่ กำลังมีครับ แต่สำหรับผมนี่ เฮ็ดน้อยๆดอกครับพี่น้อง เฮ็ดใหญ่บ่ได้ เพราะว่าถ้าทำใหญ่มันเหนื่อย เฮ็ดแบบจั่งซี้ละ ทำหลายมันเหนื่อย เอาแบบยังชีพไว้ก่อน บ่รวยก็ซ่างมันเถาะ ยุคนี้ครับ บ่อยากรวยแล้ว เอาแค่พอเพียง พออยู่บ่เจ้าเพิ่นว่า ก็คิดเอาครับพี่น้องเด้อ สำหรับทุกท่านทุกคน คิดว่าพอเพียงมันอยู่ตรงไหนของจุดแต่ละคนครับ มันจะมีบ้านหลังกู้ รถคันกู้ครับ บางท่านเพิ่นก็บ่พอเพียงดอกครับพี่น้อง คำว่าพอเพียงมันอยู่ที่ระดับของทุกท่านทุกคนครับ ครับคลิปนี้ครับเป็น อี พี ที่ห้าสิบสามแล้วครับพี่น้อง อีสานบ้านผมนี่แหละอีสานบ้านผมนี่แหละ รู้สึกว่าหนาวครับหนาวจัดเลยวันนี้ครับพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ลมแรงครับลมแรงมากเลย แต่ผมก็อยู่ได้ชิวๆเพราะว่าชินแล้ว แต่สำหรับทุ่งเขียวขจีแบบนี้ครับก็ยังเขียวอยู่ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสองบ่ครับยังเขียวขจีอยู่ เพราะว่าอยู่ที่การเราดูแลครับพี่น้องเด้อจะทำสวน ทำไร่ ทำพืชไม้กินครับก็ต้องดูแลครับฝากเด้อครับฝากทุกท่านทุกคนครับ อายุหลายแล้วคือผมครับอยากหันเหมาเฮ็ดก็ได้ครับแต่สำหรับผมนี่ ลงมาเฮ็ดแบบต้นทุนจากศูนย์ครับก็ยังอยู่ได้จังสี่เฮ็ดได้แบบนี้ แล้วคนมีเงินก้อนหลายๆครับแฮ่งจะว่าดีบ่ครับพี่น้องเด้อ ถ้าเราตกงานมาก็เฮ็ดได้ แต่เรายังไม่ตกงานก็บ่ใครแนะนำเท่าใดครับพี่น้อง เพราะว่า เอาเงินให้มันพอกัน จึงมาเฮ็ด <laughs> ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ